ตอนเช้าเนี่ยครับผมทำกิจกรรมเกี่ยวกับทำอาหารนะครับ ฝึกให้ทำอาหารโดยการนำการ์ดเนี่ยมาเดิมพันกันว่า อย่างเช่นใครชนะก็จะได้การ์ดส่วนนี้ไปเราก็นำการ์ดเนี่ยเป็นแทนเงินเพื่อที่นำไป ซื้ออาหารแล้วมาทำ แล้วพอทำเสร็จปั๊บก็เอาอาหารเนี่ยไปให้กรรมการกินแล้วดูว่ากรรมการเนี่ยจะให้เราคะแนนเท่าไหร่ถ้าเกิดกรรมการให้เราที่สูงๆอย่างเช่นที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะให้เราประมาณหกสิบใบเป็นการ์ดนะครับ คือเราต้องใช้ไหวพริบในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องประสานงานกันให้ดีกับคนที่ทำอาหารกับคนที่เล่นการ์ดก็ต้องทำให้แบบเร็วพอๆกันเพื่อที่จะไม่มีอะไรขัด
บางครั้งนี่ก็โดนกรรมการต่อว่าเหมือนกันว่าอาหารไม่อร่อย ก็ต้องพยายามมาทำใหม่เรื่อยๆจนกว่าจะได้ คำชมของกรรมการ
ผมช่วยในการซื้อของแล้วนำมาให้เพื่อนๆทำครับได้เพิ่มความสามัคคีกับเพื่อน
เป้ได้ทั้งความพยายามครับ แล้วก็ความสามัคคี
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ทำให้งานมันรวดเร็วขึ้น
แล้วก็การช่วยเหลือแบ่งปันกัน แล้วก็ความอดทนครับ อย่างแรกคือความอดทนนี่ต้องอดทนมาก เพราะจากที่ไม่เคยทำอาหารเป็นนี่ทำเป็นเลยนะครับ
ชื่อกิจกรรมว่าชิปช้างชูดค่ะ กิจกรรมนี้พวกเราเนี่ยจะต้องช่วยกันออกแบบเรือ เดี๋ยวเราก็ต้องนำลูกโป่งน้ำอะค่ะมาใส่ไว้ในเรือ แล้วก็ข้ามฟากไปข้ามฟากมาให้ได้จำนวน ยี่สิบ ลูกค่ะ กลุ่มไหนที่ทำได้ระยะเวลาที่เร็วที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะค่ะ ในกลุ่มก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มอะค่ะ แล้วก็จะช่วยกันคิดออกแบบว่าจะออกแบบยังไงให้เรือเนี่ยมันลอยไม่จมอะค่ะ แล้วก็ใส่ลูกโป่งได้จำนวนเร็วรวดเร็ว ก็หนูก็เป็นคนที่ช่วยดึงเชือกอะค่ะข้ามไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ตอนที่เอาเรือไปทดลองอะค่ะกับสระน้ำ ตอนแรกก็จะจมแล้วค่ะ ก็เลยต้องเอามาแก้ไขก่อนแล้วค่อยออกไปแข่งอีกทีนึงค่ะ ชอบตรงที่ว่าออกแบบเรือค่ะ เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยรู้สึกทำให้เรารู้สึกสนุกได้ รู้จักคิดให้เพิ่มมากขึ้น ให้รู้จักคิดเป็นระบบเป็นเหตุเป็นผลนะคะ แล้วก็ให้ทำให้เราเนี่ยรู้รู้จักความสามัคคีของในกลุ่ม เพื่อให้งานได้สำเร็จลุล่วง
หลังจากที่ทานอาหารเย็นก็มีกิจกรรม รหัสลับ ประการแสงไฟ เป็นกิจกรรมที่มีการส่งรหัสลับสองตัวจากด้านล่างขึ้นไปด้านบน เพื่อให้ด้านบนหาคำตอบ แล้วส่งกลับมาให้ด้านล่างตอบครับ ใช้กระดาษเป็นสีกับไฟฉายเท่านั้นครับ ไม่มีการใช้มือ ไม่มีการใช้อะไรทั้งนั้น ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับการกำหนดว่าตัวเลขของแต่ละสีกำหนดยังไง เริ่มแรกของกิจกรรมเลยต้องบอกว่าเหมือนไม่ค่อยถูกถูกโฉลกกับกิจกรรมนี้มาก เพราะตัวเลขที่ได้มาแต่เลขมันมันมันเยอะแล้ว คือกว่าจะทำรหัสเสร็จอะไรเสร็จ แล้วอีกอย่างก็คือมาตอนตอบครั้งแรกแนวยังไม่เข้าใจว่ากิจกรรมต้องทำไง แนวก็ตอบผิดไปสองรอบเหมือนกันก็โดนหักคะแนน แต่ว่าด้วยความที่ข้างล่างมีน้องๆช่วยวิ่งไปช่วยตอบช่วยถาม ข้างบนก็มีพี่เลี้ยงช่วยสแกน แล้วก็มีเพื่อนๆช่วยวิ่ง แล้วก็ช่วยส่งคำตอบให้ก็กลายเป็นว่า มันเป็นความสามัคคี ที่ ได้จากกลุ่มนี้ แล้วก็คะแนนที่ได้สูงมากครับ